English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X
วันนี้ชวนมาจับคู่ประโยคถามและตอบเวลาจะชวนเพื่อนมาจอยกันค่ะคำถามเวลาอยากจะชวนใครเนี่ยมากับเรานะคะก็คือ do you want to join หรือสั้นๆเลยค่ะ wanna join wanna join อยากจะมาด้วยกันหรือเปล่า อยากจะจอยด้วยกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าไปแน่ๆ บอกเลยค่ะ why not why not แปลว่าแน่นอนสิ ไปสิคะ ถัดมาถ้าเกิดไม่แน่ใจเนี่ย ก็บอกไปค่ะ let me check ก็คือขอเช็คดูก่อนนะคะ ขอดูก่อนอีกทีนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือถ้าเกิดไม่ไปแน่นอนว่างี้ค่ะ maybe another time maybe another time ก็คือไว้ที่หลังแล้วกันนะคะ maybe another time Wanna join? Why not? Wanna join? Let me check. Wanna join? Maybe another time. ฝึกเป็นคู่ไว้แบบนี้นะคะ เจอถามตอบกี่ทีก็รอดค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ